อำเภอภูพานจังหวัดสกลนครค่ะ เห็นไหมคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมให้ยายนะคะ
ลืมเลย
โอ้หักนะเขื่อนน้ำพุง
โหลโหลโหลบ่ได้
สวยสวยสวยเลยจ้า ดูย้อนหลังให้ยายหน่อยเด้อสองสามวันเลยนะยายไม่ได้ทอด เขื่อนน้ำพุงนะคะอำเภอภูพานสกลนครนะคะ คือสีบ่ฮ้อนดอกเนาะแต่ว่าบ่มีฝนนะคะฝนบ่ตกแต่ก็เป็นครึมๆต้นไม้ร่มรื่นดีค่ะร่มรื่น โอ้ดอกไม้สวยๆใหญ่เลยค่ะเขื่อนน้ำพุงเนี่ย การไฟฟ้าเขื่อนน้ำพุงของเรานะคะ เข้ามาแล้วค่ะขอบคุณนะคะ ยายมาเดินมาวิ่งค่ะสวยไหมคะ เขื่อนน้ำพุงบ้านยอดสดนะคะ
นี่ก็ขอให้พักผ่อนตามอัธยาศัยอยากจะไปโดดน้ำอยากจะไปวิ่งอยากจะเอ่
นะจ๊ะ โอ้
อ relax ยังไงก็อยากจะไปกินน้ำดื่มเย็นๆ
สวยมากเลยค่ะ เขื่อนน้ำพุง โอ้ยบรรยากาศคักเลยค่ะ ฮักนะเขื่อนน้ำพุงนะคะฮัก โอ้งามอยู่เลยค่ะ
อ่าขอขออนุญาตขออนุญาต
วิวทิวทัศน์งามเลยจ้ะ เย็นสบาย มันอย่างน้อพอ ขอบคุณนะคะ เข้ามาชมยายนะคะเดี๋ยวยายก็จะ เข้าไปทักทายให้นะคะซาร่าค่ะ จ้ะอ่ะ ยายขอตัวก่อนนะคะขอบคุณนะคะ เข้ามาชมทักทายให้ยายด้วย โอ้ยบรรยากาศคักเลยค่ะ ฮักนะเขื่อนน้ำพุงนะคะฮัก อุ้ยมีพญานาคด้วยค่ะนนเห็นไหมคะ พญานาคสองตัว เห็นค่ะ ต้นไม้เยอะเลย ต้นต้นสนบ่จะนี่พอ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ อากาศดีนะคะ
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
เสียงเพลงเขา
ฮัลโหลฮัลโหล ช่วงนี้เป็นการทดสอบเสียง
วิว สวยงามค่ะ แสงตะเวนกำลังส่อง สี่โมงแรงค่ะ เราจะพาชมวิวทิวทัศน์ เขื่อนน้ำพุงสวยๆนะคะ สันดอนอันนี้มันหยังเนาะบ้านหยังเนาะเนี่ย สวยสวยสวยเลยจ้า ดูย้อนหลังให้ยายหน่อยเด้อสองสามวันเลยนะยายไม่ได้ทอดเขามาเลยจ้ะเนี่ยสวยเนาะ มันจะเป็นอะไรประดับประดาเป็นสวนดอกไม้อะไรประมาณนี้เนาะค่ะ โอ้ต้นไม้ลมเย็น
ขออีกสามสิบนาที
เรือพันหาป่าตัวค่ะนี่ สวัสดีค่ะไม่มีใครเข้ามาทักทายเลยเหรอคะเนี่ยก็ช่างนะคะเขื่อนน้ำพุงนะคะเนี่ย มาเที่ยวมาชมกันได้นะคะ เขื่อนเขื่อนเนี่ยสามารถผลิตออกมาดอกค่ะ โว้ยงามแท้ ยายบ่ค่อยได้เข้ามาดอกค่ะโอ้สวยเนาะค่ะเนาะ โอ้เข้ามาแล้วค่ะขอบคุณนะคะ ยายมาเดินมาวิ่งค่ะสวยไหมคะ เขื่อนน้ำพุงบ้านไฟฟ้าได้ ได้ใส่บ่แม่นได้หลายอำเภออยู่บ่นี่ เออนะคะ โอ้ยบรรยากาศคักเลยค่ะ ฮักนะเขื่อนน้ำพุงนะคะฮักจะพาชมวิวทิวทัศน์ เขื่อนน้ำพุงสวยๆนะคะ สันดอนอันนี้มันยังเนาะบ้านยังเนาะเลยโอ้เข้ามาแล้วค่ะขอบคุณนะคะ ยายมาเดินมาวิ่งค่ะสวยไหมคะ เขื่อนน้ำพุงบ้านยาย <laughs> ส้มให้ยายหน่อยนะส้มย้อนหลังให้ยายหน่อยนะ อ้าวเกิดเขื่อนน้ำพุงบ้าน
หวานก็ไปกินก่อนนะ
บ้านยายนะจ๊ะนี่น่ะ เป็นเขื่อนที่ใหญ่อยู่นะคะผลิตอ่ะไฟฟ้าได้ นะคะ สวยงามบ่จ้า ขอบคุณนะคะที่รับชม งามอยู่ค่ะเขื่อนกว้างอยู่เลยค่ะ หอมค่ะหอมหอม หอมเลยค่ะ จ้ะโอ้ดูดูแสงตะเวนค่ะแต่ว่าบ่บ่มีฝนเราจะพาชมวิวทิวทัศน์ เขื่อนน้ำพุงสวยๆนะคะ สันดอนอันนี้มันหยังเนาะบ้านหยังเนาะเลย น้ำ น้ำยังบ่ขึ้นค่ะถ้ามันขึ้นก็ท่วมมาฮอดพี่แล้วค่ะนี่ โอ้สวยสวยสวยยายก็บ่ค่อยได้เข้ามาทางเข้ามาก็ได้ กว้างอยู่ค่ะพี่ สันเขื่อนกับบ่แม่นยางสูงหรอกค่ะพุ่นเด้ แม่ <laughs> โอ้ยขี่รถเข้ามาผมปิวเลยจ้ะ ยายก็ได้ โอ้ยสวยงามมากเลยค่ะ จวนค่ะ ต้นไม้เยอะเลย ต้นต้นสนบ่จ้ะนี่พ่อ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ อากาศดีนะคะการวิ่งทั้งวิ่งทั้งเดินแล้วค่ะ โดยนำโดยท่านนายอำเภอนะคะแสงแสงตะเวน บ้านยายไม่มีฝนนะคะ อืมงามอีหลีค่ะพ่อ ยายก็อุ้ยงามอีหลีจ้าพ่อ จริงขน้ำเพิ่นขึ้นเพิ่นก็ถ่วมขึ้นมาหอดพี่ได้จ้า ไปค่ะห้วยเหาะเอาเนาะย่านบ่ทันโม
เอาไปคุณบางมาหมดนะ
ไปกุดบางมาไปธกส
ไปหยัง ว่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีอ๋อยายกับบริทายถอดสดหลายมือแล้วล่ะจ้า วิวทิวทัศน์นะคะมาชมบรรยากาศก่อน โอ้ยศาลาพระเพิ่นตัวนี้กราบพระสาธุสาธุตัวค่ะนี้ ยายก็บ่ค่อยได้เข้ามาดอกค่ะ ทางเข้ามาก็ได้ หายหมดเลย อะไรกันนักกันหนา มาชมให้หน่อยนะ นะคะอำเภอภูพานจังหวัดสกลนครค่ะ เห็นไหมคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมให้ยายนะคะ
หวานก็ไปกินก่อนนะ
บ้านยายนะจ๊ะนี่น่ะ เป็นเขื่อนที่ใหญ่อยู่นะคะผลิตอ่ะไฟฟ้าได้ นะคะ
เท
สวยจ้า สวยจ้าสวยจ้าทุกคน
จ้ะ
ไม่มันไม่ได้ไลฟ์สองสามวันเลยเนี่ยนี่ จะพาชมวิวทิวทัศน์ เขื่อนน้ำพุงสวยๆนะคะ สันดอนอันนี้มันหยังเนาะบ้านหยังเนาะเนี่ย คือสิบ่ฮ้อนดอกเนาะแต่ว่าบ่มีฝนเนาะค่ะฝนบ่ตกแต่ก็เป็นครึมๆอ่ะ อุ้ยมีพญานาคด้วยค่ะนนเห็นไหมคะ พญานาคสองตัว ดูแค่ อุ้ยงามแท้จ้ะ ดอกค่ะ ยายก็ไม่ค่อยได้เข้ามานะจ๊ะ
เทเทเท ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
เสียงเพลงเขา
ฮัลโหล ช่วงนี้เป็นการทดสอบเสียง
เขื่อนน้ำพุงนะคะอำเภอภูพานสกลนครนะคะ ทุกคน
จ้ะ
ไม่มันไม่ได้ไลฟ์สองสามวันเลยเนี่ยนี่ เพื่อนหายหมดเลย อะไรกันนักกันหนา มาชมให้หน่อยนะ เขื่อนน้ำพุงนะคะเนี่ย มาเที่ยวมาชมกันได้นะคะ เขื่อนเขื่อนเนี่ยสามารถผลิต โอ้งามอยู่เลยค่ะ
อ่าขอขออนุญาตขออนุญาต
วิวทิวทัศน์งามเลยจ้ะ เย็นสบาย มันอย่างน้อพอ ลำวง ก็ ศาลาอย่างเพิ่นนี่คืองามแท้เนาะจ้ะ ยายก็บ่ค่อยได้ค่ะ ต้นไม้เยอะเลย ต้นต้นสนบ่จ้ะนี่พอ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ อากาศดีนะคะ น้ำ น้ำยังบ่ขึ้นค่ะถ้ามันขึ้นก็ท่วมมาฮอดพี่แล้วค่ะนี่ โอ้สวยสวยสวยยายก็บ่ค่อยได้เข้ามา หอมค่ะหอมหอม หอมเลยค่ะ จ้ะโอ้ดูดูแสงตะเวนค่ะแต่ว่าบ่ยังบ่มีฝนนะคะบ้านยาย มันก็จะเป็นครึมๆอยู่ค่ะแต่มันไม่มีฝนนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เป็นประกาศว่าสวยงามบ่จ้า ขอบคุณนะคะที่รับชม งามอยู่ค่ะเขื่อนกว้างอยู่เลยค่ะ สวนดอกไม้นะคะนี่เนาะโอ้ยดอกไม้งามๆต้นหยังเนาะ ยายก็บ่รู้ดอกค่ะ จะพาชมวิวทิวทัศน์ เขื่อนน้ำพุงสวยๆนะคะ สันดอนอันนี้มันหยังเนาะบ้านหยังเนาะเนี่ย หอมค่ะหอมหอม หอมเลยค่ะ จ้ะโอ้ดูดูแสงตะเวนค่ะแต่ว่าบ่ยังบ่มีฝนจ้ะ
ขออีกสามสิบนาที
เรือเพิ่นหาปลาตัวค่ะนี่ สวัสดีค่ะไม่มีใครเข้ามาทักทายเลยเหรอคะ